พระราชกุศลพระบรมศพ พระพันปีหลวง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลของในหลวงพระราชินี ในหลวงพระราชินีกษัตริย์จิกมีราชินีภูฏานทรงเป็นพระราชกุศลพระบรมศพ พระพันปีหลวง ซึ่งเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลที่สำคัญและมีความหมายยิ่งใหญ่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อเวลา 19:21 น.วันที่ 29 ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพสถานพระราชวังดุสิตไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทซึ่งเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการจัดพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จเข้าพระที่นั่งราชกรัญญสภาโดยมีพระราชปฏิสันถารกับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานที่เสด็จมาพร้อมกัน ในการบำเพ็ญพระราชกุศลนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงกราบอย่างสุภาพนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนวารที่หน้าพระแท่นพระนพตลมหาเศรษฐ์ทรงกราบอย่างเคารพ เมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมครบ4จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าไตรพระราชาคณะหนึ่งรูปที่ถวายอดิเรกและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม8รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพตลมหาเศรษฐ์และทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเพื่อกลับไปยังพระราชวังดุสิต การบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพนี้เป็นการแสดงความเคารพและอุทิศพระราชกุศลต่อพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระราชินีที่มีความสำคัญมหาศาลในประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรไทยและเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเจ้าภาพและความสำคัญของราชการไทย แต่ที่น่าสนใจคือการบำเพ็ญพระราชกุศลนี้ยังมีความหมายอีกหลายประการ ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นการพูดคุยและคิดเห็นแบบต่างกันในกลุ่มบางคนคุณคิดอย่างไรกับการบำเพ็ญพระราชกุศลและความหมายที่ถูกแสดงออกมาในพระราชกุศลนี้คุณมีความเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพและอุทิศพระราชกุศลในรูปแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระ ราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลา นี้ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความเคารพต่อพระบรมศพของพระราชินีได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเคารพแบบนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาการแสดงความ